สวัสดีครับ พบกับช่อง CoinSignal ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการกู้ยืมนะครับ ช่วงนี้เหรียญมันราคาค่อนข้างที่จะตกนะ เดี๋ยวเรามาดูราคาตลาด คือราคาตอนนี้มันตกมากเห็นไหมแดงเถือกเลย เมื่อวานนี้ตกกว่านี้นะวันนี้ดีขึ้นละ ทีนี้พอเราเห็นโอกาสอย่างนี้บางคนนะครับ ไม่มีเงินที่จะเข้า หรือบางคนมีเหตุต้องใช้เงินด่วน ลูกไม่สบายค่าเทอมอะไรต่างๆนะครับ จะกู้เงินได้ไหมคำตอบคือกู้ได้นะครับ กู้เงินจริง ๆ เลย คุณอาจจะกู้มาซื้อเหรียญก็ได้ หรือคุณจะกู้ไปซื้อรถไปจ่ายค่าเทอมลูกก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ กู้ไปซื้อโน้ตบุ๊กเล่นซื้อโทรศัพท์อะไรก็ได้ได้หมด เดี๋ยวผมพาทำว่าทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะ ตัวนี้กู้ดีมาก แป๊บเดียวได้ตังค์เลย ไปที่ Finance นะครับ แล้วก็ไปที่การกู้ยืมค้ำประกันด้วยคริปโต ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ นะครับ แล้วทีนี้ อันนี้เว็บ Gate.io นะ คุณเลือกนะครับ ก็มีคนมาปล่อยกู้อยู่หลายคนเลยตอนนี้ <laughs> ถ้าคุณจะกู้เยอะ สมมติว่าคุณจะกู้เป็น เยอะกว่าไปละนะครับ อันนี้คือดอกเบี้ยนะครับ อันนี้คือยอดเงินที่เขามีให้คุณกู้ สมมติคุณกู้เยอะกว่าที่เขามีคุณก็ต้องไปกู้คนอื่น ก็กดกู้ตรงนี้นะครับ กดกู้ตรงนี้ วิธีกู้ไม่ยากนะ สมมุติว่ากดตรงนี้ผมจะกู้คนนี้แล้วกันเอาไปละ สมมติ ต้องรีบนะอันนี้เหลือ20,000กว่าเหรียญ เป็น USDT นะครับ USDT ก็คืออิงเงินดอลลาร์ประมาณ 31 บาทนะครับต่อ 1 ดอลลาร์ เพราะสมมุติเราจะกู้เงินแล้วก็กดตรงนี้ ขั้นต่ำ100นะครับ100 ดอลลาร์ก็ 3,000 บาทนะครับ เผื่อจะกู้ไปกินขนมเล่นสัก 3,000 แล้วก็หาหลักทรัพย์มาค้ำประกัน ก็คือเหรียญนะครับ ในนี้จะรองรับอยู่ 4 เหรียญเราอาจจะเอาเหรียญ ETH มาค้ำก็ได้ นะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่นิดหน่อยไม่เยอะนะครับ ทีนี้ มันไม่พอเพราะว่าหลักทรัพย์ ผมเนี่ยจะต้องสัก 50% นี่ผมจะกู้เกินนะครับ คือผมกู้ไปเยอะมาก ยอดเงินคงเหลือมันก็จะไม่พอนะครับ จะเหลืออยู่นิดเดียวเห็นไหม นะครับ มันก็ได้น้อยหรือ GT ที่ผมก็เหลือน้อยมาก ผมเหลือแค่ 4 GT ไม่พอนะครับ ต้องใช้ 47นะครับ ต้องใช้ 47 เพราะว่าผมเอา GT ไปค้ำละนะครับ ผมก็ต้องหาเหรียญที่ค้ำได้ นะครับ อย่างเหรียญนี้ก็ต้องใช้ 0.05 ผมมีอยู่แค่นี้มันไม่พอนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเหรียญมันพอนะ สมมติกรณีที่เหรียญมันพอ คุณกดยืนยันการกู้ปุ๊บ แค่นั้นเองจบ ถ้าคุณจะยืมต่ออัตโนมัติติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ยืมต่ออัตโนมัติก็ไม่ต้องติ๊ก นะครับ หลังจากยืนยันการกู้ มันจะได้เงินเลยพรึบเงินจะเข้ามาเลยนี่ผมยืมมาแล้ว100นะครับ ก่อนนี้ผมลองยืมมาละ ก็จะมีดอกเบี้ยนิดเดียว ดอกเบี้ยน้อยมาก คือ น้อยกว่าคุณไปกู้สถาบันการเงินนะครับ <laughs> น้อยเว่อร์นะครับ ดอกเบี้ยนิดเดียว นี่ก็ประมาณบาทหนึ่งมั้งนี่ไม่ถึงบาทด้วยซ้ำไป กู้มันต้อง 3,000 ใช่ไหมดอกเบี้ยจะเป็นต่อวันนะครับ ค่อนข้างต่ำมาก ดอกเบี้ยต่ำ <coughs> ปีนี้ก็ 6% อย่างเงี้ย ปีละ 6% ว่าใครจะไม่เอา กู้แบงก์หมดเยอะกว่านี้อีก ทีนี้พอเรากู้เสร็จจะมาอยู่ตรงนี้ นี่ผมกู้มาแล้วนะ นี่ประวัติของผมนะ ผมกู้ตัวที่ดอก 2% นะ กู้มา100ถ้าเราจะชำระเงินเราก็กดตรงนี้นะครับ ระยะเวลากู้ยืม 10 วันนะครับ 10 วันแล้วก็ยืมต่ออัตโนมัติไหมกับติ๊กตรงนี้นะครับผมจะยืมต่ออัตโนมัตินะครับ ยืมกันยาวๆนะตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าคุณจะชำระเงินก็กดตรงนี้นะครับ ง่ายๆ อันนี้คือวันสิ้นสุดวันที่ครบสัญญาการกู้ยืมคือวันที่ 19 ผมก็กู้ยืมเพื่อที่จะเอาไปซื้อเหรียญบางตัวนะครับ คือราคามันลงหนัก ผมเห็นว่าเป็นโอกาสที่ต้องเข้ามาช้อนนะครับ ต้องเข้ามาช้อนซื้อเหรียญ ก็เลยกู้สักหน่อยนะครับ โดยเอาเหรียญที่ตัวเองมีนั่นแหละมาค้ำโอเคนะครับ อันนี้ก็เรื่องของการกู้เหรียญนะครับ กู้ USDT แล้วจะโอนออกไปสู่ wallet อื่น ไปถอนเป็นเงินสดออกมาก็ได้นะครับ หรือจะเอามาบริหารมาเทรดในนี้ก็ได้ได้หมดนะครับ โอเคนะ อันนี้เรื่องการกู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลักการคืออย่าไปกู้เยอะนะครับ กู้เท่าที่เราคิดว่าเราไม่เดือดร้อนนะครับชำระคืนไหว เพราะว่าทันทีที่เรากู้ปุ๊บเนี่ย เหรียญเราจะโดนลิฟไปเดี๋ยวผมให้ดู ผมโดนลิฟไปแล้วนะครับ เหลือแค่นี้เอง ผมโดนลิฟผมเอา GT ไปค้ำก็คือตัวนี้ เอา GT ไปค้ำดังนั้น GT ผมจะสลายหายไป เป็นตัวหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน เขาจะลิฟไว้ก่อนนะครับ เขาจะไปทำการล็อกเหรียญเราไว้ก่อน ให้เราเอาไปทำอะไรไม่ได้นะ ไม่งั้นเผื่อเราไม่มีปัญญาคืนไง เขาจะริบเหรียญเราไป <laughs> ขายทอดตลาดอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ ถ้าไปหายืมเพื่อนแล้วมันไม่ให้เรายืม เราก็มายืมในเนี้ย กู้ไม่ถึงวิเดียวคุณได้ตังค์แล้วนะ ประมาณ1วิ2วิคุณได้ตังค์ละเร็วมาก มีคนปล่อยกู้เยอะแยะครับ ในเนี้ย ถ้าบางทีคุณมาถูกจังหวะดีๆนะ ที่มีคนปล่อยดอกต่ำๆ 0.01 อย่างเงี้ย โอ้หวานเลยนะครับ คุณได้ดอกที่ต่ำมาก อย่างเงี้ย 0.02 นี่ก็ 7.3% ต่อปี ก็ไม่เยอะนะ ถือว่าก็ไม่เยอะนะครับ ยืมกินข้าวได้ ยืมจ่ายค่าเทอมอะไรอย่างนี้ เผื่อว่าไม่อยากจะยืมเพื่อน หรือว่าเงินช็อต หมุนเงินไม่ทัน นักธุรกิจต้องการกู้ทีเป็นล้านล้านเหรียญก็ได้นะ นี่บางคนเข้ามาปล่อยเยอะมาก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน นี่บางคนมาปล่อยใน3ล้านเหรียญ6ล้านเหรียญอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็มาปล่อยเป็น10 10 ล้านเผื่อคุณจะกู้เยอะไปสร้างตึกสร้างโรงแรม ไปบริหารโรงงานขยายกิจการได้นะครับ ได้หมดนะ มีคนพร้อมที่จะปล่อย อย่างมหาศาลเลยแหละในเนี้ย มีคนปล่อยแบบว่า โอ้ขอแค่คุณมีเงินมีเหรียญค้ำแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินที่จะยืมได้ยืมได้อยู่แล้วครับ นะครับ โอเคอะเนื้อหาก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอต่างๆ ในช่องของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ